ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 16 กันยายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ตรงจุดดีกว่าเบอร์บาตอฟแนะแมนยูควรจะเร่งซื้อกองหลังมากกว่าซานโชซะอีก โดยกันนี้นะผมดิมิทาเบอร์บาตอฟนะฮะตำนานดาวยิงชาวบัลแกเรียยืนยันมาว่าแมนเชสเตอร์ของเรานั้นควรจะเร่งหาซื้อเซนเตอร์แบ็กเก่งๆมายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์มากกว่าการทุ่มเงินซื้อเจดอนซานโชที่กำลังถูกลือหนักในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยความจริงแล้วลินเดเลิฟก็โอเคนะแต่เขาชอบก่อความผิดพลาดง่ายๆบ่อยเกินไปโดยเฉพาะเรื่องการหลุดจากตำแหน่งซึ่งไม่ส่งผลดีต่อทีมเลยฉะนั้นหากเราหาคนเก่งกว่ามาเล่นคู่กับแม็กไกวร์ก็คือควรทำทันทีนะฮะอย่าเพิ่งซีเรียสกับการปิดดีลปีกหรือกองหน้าเลยพี่เบิร์ดคนนี้พูดต่ออีกว่าอย่าลืมนะว่าเราทุ่มเงินซื้อแม็กไกวร์เนี่ยมาด้วยเม็ดเงินมหาศาลพร้อมกับมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเขาแบบถาวรลองนึกถึงภาพเอาก็แล้วกันว่าคู่หูเอาแต่เล่นพลาดจนตัวเองพังไปด้วยมันน่าเศร้าขนาดไหนตรงกันข้ามถ้าหากแม็กไกวร์ได้เล่นคู่หูกับเซนเตอร์ฮาล์ฟเก่งๆก็จะช่วยฟอร์มให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวด้วยเช่นกันนะฮะ ไม่ต้องมาทนโดนวิจารณ์กับผลงานที่ผีเข้าผีออกแบบนี้เพราะมีคนอื่นเป็นตัวแปรอีกต่อไปนั่นเองครับนะผมพี่เบิร์ฟนะฮะก็พูดถูกจุดตรงประเด็นเลยว่าแมนยูนั้นไล่ล่าตัวแบ็กกันดีกว่ากองหลังน่าสนใจมากกว่าเยอะนะฮะมากกว่ากองหน้าที่เรามีอยู่ณตอนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเอาละไงแฟนผีเซ็งเหยี่ยวข่าวดังเผยเรกิลอนมาอังกฤษแน่แต่ไม่ใช่แมนยูจ้า โดยกันนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะผมนักข่าวชื่อดังระบุเลยว่าสเปอร์กับทางเรอัลมาดริดนั้นคุยเรื่องการย้ายทีมของเซอร์คิโอ เรกิลอนลงตัวแล้วทำให้ตอนนี้เหลือแค่การดำเนินการเอกสารเท่านั้น โดยกันนี้ทางด้านฮอสเปอร์นะผมสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่ของศึกลาลิกาสเปนบรรลุข้อตกลงในการ ย้ายทีมของเซอร์คิโอ เรกิลอนแบ็กซ้ายของราชันชุดขาวได้แล้วนะฮะตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว โดยหลายวันก่อนเรกิลอนเนี่ยตกเป็นข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักนะครับผมหลังจากที่ทางปีศาจแดงนั้นต้องการเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายและว่ากันว่าเรกิลอนคนนี้อยากย้ายไปอยู่กับแมนยูมากๆเลยนะถึงขั้นตกลงเงื่อนไขกับอีกฝ่ายได้แล้วด้วย อย่างไรก็ตามแมนยูมีปัญหาในการเจรจากับเรอัลมาดริดนะฮะเพราะทีมดังของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นไม่พร้อมจะจ่ายเงินถึง30ล้านยูโรหรือประมาณ 1,110 ล้านบาทตามค่าหัวที่มาดริดตั้งเอาไว้และแมนยูนั้นก็ไม่ต้องการจะให้ดีลนี้มีเงื่อนไขการซื้อกลับด้วยโดยที่ผ่านมามาดริดนั้นมักจะใส่เงื่อนไขนี้กับนักเตะหลายคนที่เขาขายออกไปเผื่อที่ว่าวันหนึ่งจะดึงกลับมาร่วมทีมได้ง่ายๆนะฮะในตอนที่แข้งเหล่านั้นทำผลงานได้ดีอย่างเช่นกรณีของดานี่กาบาคาวที่เคยขายกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในปี 2012 แต่ก็ซื้อกลับไปใช้งานในปีต่อมาเป็นต้นนั่นเอง ทั้งนี้สเปอร์ก็โผล่มาร่วมวงล่าตัวเรกิลอนคนนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และพวกเขาก็ยอมรับทุกเงื่อนไขของมาดริดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตัวและการที่มีเงื่อนไขการซื้อกลับจะทำให้ตอนนี้ทุกฝ่ายบรรลุข้อตกลงกันได้แล้ว โดยที่ทางเรกิลอนนั้นก็เจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับทางสเปอร์ลุล่วงแล้วด้วยทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่การทำเรื่องเอกสารอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับสำหรับเรกิลอนคนนั้นทำผลงานได้โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะ ตอนไปเล่นแบบยืมตัวกับทางเซบีย่าเมื่อฤดูกาลก่อน โดยเขานั้นช่วยทีมได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก รวมไปถึงรับเลือกให้เป็นแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมของลาลิก้าสเปนประจำซีซั่น 2019-2020 แต่ว่าซีดินซีดานเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดนั้น ก็ยังไม่คิดว่าเขาจะเหมาะจะเป็นกำลังหลักให้กับทีมอยู่ดีณเวลานี้เอาละผมเป็นว่างานนี้ข่าวก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับ ไปตกอยู่ที่สเปอร์ซะอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะจบดีลนี้ได้ไหม เพราะว่าตอนนี้เบลก็เหมือนกับว่าจะไปสเปอร์เช่นกันครับ โอ้ยอะไรกันเนี่ย เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ กุลิตห่วงฟันเดอร์บิกดับที่ผีแดง โดยกันที่ทางรุดกุลิตนะผมตำนานผู้เล่นทีมชาติฮอลแลนด์ และก็ผู้มีประสบการณ์บนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฐานะเชลซี เตือนดอนนี่ฟันเดอร์บิกกองกลางป้ายแดงของทางแมนยูมาว่า หากคาดหวังจะแจ้งเกิดทันที คงเป็นเรื่องยากนะ เพราะคุณภาพลีกดัตช์และก็ลีกผู้ดีนั้น มันคนละเกรดกันจริงๆ โดยฟันเดอร์บิกเนี่ยย้ายจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับทางปีศาจแดงนะฮะเสนอราคาที่ 40 ล้านปอนด์และก็มีโอกาสประเดิมสนามเกมอุ่นเครื่องเมื่อสุดสัปดาห์ที่แพ้แอสตันวิลล่าไป 0-1 และโชว์ลูกไม้ฮือฮาเล็กน้อย อย่างไรก็ตามกุลิตคนนี้สอนเด็กรุ่นลูกมาว่าอย่าคาดหวังเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ โดยจะให้ดูดาวี่คอสเซนอดีตรุ่นพี่ที่อาแจ็คเป็นตัวอย่างตอนย้ายมาดับกับทางเอฟเวอร์ตันในปี 2017 จะโดนขายไปแวนเดอร์เบรเมนในปีต่อมา แล้วอดีตตัวรับชุดแชมป์ยูโร 1988 ก็มองว่าคลาเซนกับทางฟันเดอร์บิกสไตล์การเล่นคล้ายกันในหลายมิติ ดังนั้นหากไม่ปรับตัวให้เข้ากับลูกหนังแดนผู้ดี ก็มีความเป็นไปได้ที่ VVD คนนี้จะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในโอลด์แทฟฟอร์ด โดยเขาได้บอกเลยว่าผมปูเสือรอดูผลงานดอนนี่ฟันเดอร์บิกอยู่ที่แมนยูนะ เพราะแว็บแรกในหัวผมนั้นสะกิดผมมาว่าน้องมันต้องระวังไม่มีตอนจบเหมือนดาวี่คาสเซนไปอีกคน เพราะเจ้าหนุ่ม VVD คนนี้ลอกทางของดาวี่มาเลย กุริตคนนี้ก็ได้กล่าวกับเทเลกราฟนั่นเอง ทั้งคู่นั้นต่างมาจากสโมสรที่กอบกับด้วยขุมกำลังเกมบุก ซึ่งตอนนั้นคลาเซนก็เลือกเอฟเวอร์ตันทีมอันดับกลางๆนะฮะ ส่วนด้านดอนนี่ก็ปรงใจมาอยู่แมนยูก็นับเป็น choice ที่โจทย์ง่ายกว่านั่นเอง แต่ถ้าเขาได้บัญชาเกมให้กับแมนยูเชื่อมาว่าทีมจะรุ่งเรือง แต่ในเวลาเดียวกันมันก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกในทีมด้วยว่าเชื่อมือเขามากน้อยแค่ไหน ดอนนี่จะเล่นตามตำแหน่งแม่ทัพตามถนัดไหม เพราะปัจจุบันนี้ถูกจับจองโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสแข้งโปรตุเกสนั่นเอง โดยฟันเดบี้คนนี้ยังต้องทำตัวให้ชินกับการโดนสื่อจับตาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะฮะ ซึ่งสามารถไปถามความจริงจากเมฟฟิสเดอปายเรื่องนั้นได้เลย โดยผู้เล่นดัชของแมนยูนั้นในยุคพรีเมียร์ลีกได้แก่ยาฟตัม รุดฟานนิสเตลรอย เอ็ดวินฟานเดอร์ซาโรบินฟานเบอร์ซี่หรือแม้กระทั่งเมฟิชเดอปายนั่นเองเอาเป็นว่างานนี้นะผมทางลุดกุรินะผมก็รู้สึกว่างานนี้น่าจะยากสำหรับฟานเดอร์บิกแน่นอนอย่าคิดว่ามันง่ายนะฮะแค่ว่าคุณยังไม่ได้เจอของจริงนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สักหน่อยก็แล้วกันเนื้อเต้นกันใหญ่ 5 ทีมที่มีศักยภาพดึงเอ็มบัปเป้เข้ามาเสริมทัพ โดยเป็นที่ฮือฮากันเลยทีเดียวนะผมเมื่อเดอะไทม์นะฮะสื่อชั้นนำระดับโลกนั้นตีข่าวใหญ่มาว่าคิริยันเอ็มบัปเป้กองหน้าแชมป์โลกได้แจ้งเจตจำนงนะฮะกับทางบอร์ดบริหารสโมสรแล้วว่าต้องการจะย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าโดยเหตุผลสำคัญก็เพื่อจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการพ่อค้าแข้งนั่นเอง โดยหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสวัย11 ปีรายนี้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะฮะในเกมลูกหนังประเทศฝรั่งเศสโดยสิ่งเดียวที่เขายังขาดหายไปนั่นคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเจ้าตัวใกล้เคียงจะได้มาครอบครองในฤดูกาลล่าสุดแล้วแต่ก็ต้องพบกับความผิดหวังเมื่อแพ้กับทางบาเยิร์นมิวนิกไปอย่างน่าเสียดายสำหรับความต้องการจะย้ายไปเล่นต่างแดนนั้นนอกจากจะเติมเต็มความฝันในการได้ชูโทรฟี่หูกลางแล้วเจ้าตัวยังอยากจะไปเผชิญโลกกว้างเต็มที่ด้วยความท้าทายนะฮะและก็ยกระดับในอาชีพการค้าแข้งของเขาโดยหวังที่จะโยกไปเล่นในพรีเมียร์ลีกลาลิกาสเปนและก็กัลโช่เซเรียอาอิตาลีซึ่งเป็น3ลีกชั้นนำในวงการฟุตบอลนั่นเอง อย่างไรก็ตามค่าตัวของนักเตะนั้นคงจะไม่ต่ำกว่า200ล้านยูโรนะฮะหรือประมาณราว 7,000 ล้านบาทรวมทั้งค่าเหนื่อยอยู่ประมาณ 350,000 ยูโรหรือประมาณ 12.25 ล้านบาทต่อสัปดาห์งานนี้สโมสรไหนที่พร้อมจ่ายหนักแบบนี้ก็มีลุ้นได้เอ็มบัปเป้คนนี้ไปใช้งานเต็มที่นะฮะโดยสื่อคาดการณ์กันว่าน่าจะมี 5 ทีมเท่านั้นที่น่าจะมีศักยภาพดึงนักเตะไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับ โดย 4 ทีมนะผมจะไม่พูดถึงเลยนะผมจะพูดถึงแค่แมนยูของเราเท่านั้นโดยแมนยูแม้ว่าแมนยูของเรานั้นจะมีเม็ดเงินในการใช้จ่ายก็ตามแต่ดูเหมือนว่าบอร์ดบริหารสโมสรไม่ค่อยอยากจะลงทุนมากมายสักเท่าไหร่นักเพราะในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาเพิ่งจะได้ตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางชั้นดีทีมชาติฮอลแลนด์มาเสริมแกร่งเท่านั้น ในขณะที่ทางเจดอนซันโชนักเตะปีศาจแดงเล็งมานานดูเหมือนจะกินแห้วซะแล้วนะฮะเพราะบอร์ดบริหารไม่กล้าทุ่มเงินตามที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องการอย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าทีมจะไม่กล้าทุ่มเงินเนื่องจากเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนเรดเดวิลของเรานั้นก็เคยทำเรื่องฮือฮาด้วยการเทหมดหน้าตักคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์มาเสริมแนวรับจะทำให้เขากลายเป็นกองหลังที่แพงที่สุดในโลกเลยในตอนนั้น ฉะนั้นการที่แมนยูของเรานะฮะเล็งเอ็มบัปเป้มาเสริมทัพก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เช่นกันเพราะอย่าลืมนะฮะว่าหากชื่อของนักเตะอยู่ในตลาดซื้อขายพ่อค้าแข้งในช่วงซัมเมอร์หน้าแน่นอนว่าด้วยสถานะทางการเงินนะครับผมคาดว่าอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้พวกเขาก็พร้อมจะกระโดดร่วมวงนะฮะล่าสตาร์ดังคนนี้แชมป์โลกคนนี้เช่นกันเลยก็ว่าได้นะครับนี่นะผมก็เป็นการยกมาแค่แมนยูของเราแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะฮะที่เหลือจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทีมของแมนยูเราจะไม่พูดถึงเลยนะครับงานนี้ แต่จริงๆนะผมว่าฤดูกาลนี้เอาให้รอดกันก่อนก็แล้วกันนะฮะฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่เพราะว่ากว่าจะถึงฤดูกาลช่วงหน้าหนาวนะผมก็1ตลาดนะใช่ไหมฮะแล้วก็หน้าร้อนอีกเป็น2ตลาดนั่นเองก็กว่าจะถึงตอนนั้นผมว่างานนี้ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเยอะแยะมากมายให้ติดตามรับชมกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวครับก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยกันแล้วกันนะฮะสาวกผีทุกๆคนและนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ